เวลาถอยแล้วมันก็นิ่งไง
นี่ไงนี่ไง
ไหนดูเว้ย
มองตามพี่ด้วย อย่าเพิ่งกดนะ
จะกดทำไมนะ
แม่ถ่ายได้ละ
ไม่ใช่มองกล้องเลยอะ ไม่ใช่มองกล้อง ประเทศ น่ารักจัง ขอจับมือหน่อย เออขยับมือขยับมือทำไม ขยับมือทำไมประเทศ อ้าว เอ้ย อ๋อ น่ารัก เดี๋ยว ตอนโตมาจะได้รู้เรื่อง